สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ทั้งหมูกับทั้งเราไว้เนาะ
พี่น้องอยู่กับบ้าวเฒ่านะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นวันที่1ตุลาคมนะครับ2567นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ บ่าวเฒ่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นตึกปลาตึกสะดุ้งกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือห้วยโคนนะครับบ้านดงฝนอำเภอดงฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับน้ำหลากน้ำไหลนะครับเราสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นตึกสะดุ้งนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ พุ่นฟ้าแหลมาพุ่นคันมันตกอีกมื้อแลงนี่สิบ่ล้นทางพุ่นหวะ
ถ้ามันตกแต่ซ้ำบ้านตกอยู่บ้านเฮาเมื่อคืนนี่บ่ขึ้นจังซี่เนาะ
แม่นครับ
มันตกทั่วไป
โอ้เมื่อคืนนี่ตกแฮงตกอันนั้นคักเด้อ
ตกแฮงอยู่
ตกโดนพร้อม
แต่ว่ามันก็ตกเบิดคืนนั่นแหละ
แล้วบัดนี้น้ำกำลังสิไหลมาท่อนบัดนี้
ทางอื่นมันก็ตกนำกันมันก็เลย ท่วมเร็ว
โอ้
ปลาน้อยหลาย
ปลาน้อย
ถ้ามันตึกสะดุ้งเส้นหานี่ ได้คัก บ่อยากได้
มันสิตัวน้อยโพดติ
ไม่มีว่าสิเปลี่ยนเอาสองเส้นลงอยู่
ทางใต้อันท่อเพิ่นคือว่าถืกคักแท้
ถืกคักพุ่นทั้งพุ่นถืกหลายว่าซั่น
มันมาซอ ปากท่อ
อยู่นี่ถึงน้ำจังซี่แล้วมันบ่มีหม้องถืก
เอา
เขตนี้มัน
มาแต่น้ำนึงหั่นปลาซิวน้อยกำลังซอปากท่อเด้เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ไปเบิ่งน้ำโอ้เต้นออกกับพ้องกันบัดนี้
นี่หม้องนึงขาดอยู่นี่เลยกัน
มันฮู้ที่อยู่บ่
ดีคักโพด น้ำเขาทำแบบนี้นะ ที่เห็นใส่ของคนเด็ก
อันเด้มันจะไปเห็นอยู่
คือปลาพอดี
ปลาซิวน้อยนะกำลังซอปากท่อ
ถ้ามันตึกสะดุ้งที่นี่คักโพดนี่ แล้วว่าเว้ากับยายฝันอยู่เนี่ยที่เขาจะมันอึดผู้กลัวป่านี่เนาะว่าซั่น
<laughs>
มาถึงมันมาแต่วัดอยู่ดิมันก็สิไปวัดไปจัง
มันแต่เช้าๆสิบ่ถือไปหยังแต่เช้านะ
บ่พวกนั้นมาแต่เช้ายังบ่ถือ
บ่ถือแม่นบ่
พวกเขาว่า น้ำมันก็หัวจะมา มาแต่วัดแล้วก็เลยว่ามันยก ป่าคงจะมาซั่น มันน้อยนะ
มันนั่นพอดีน้ำมันอยู่สูงเนาะ
อืม
พอดีตึก ถ้ามันน้ำลงกว่านี้บัดสิตึกยาก คือนานยกแต่ทางนั้นนะ เซาแล้วบ่งดแล้ว
ปลาดุกถือสะดุ้งที่ได้จักกิโลกว่านี่
ถืออยู่ไส
คือที่ได้ยกขึ้นมาว่าสิจับเอามันสิได้เลยบ่ แล่นออกหูสะดุ้งมัน
<laughs> โอ้ยเต้นออกก่อนแล้วบัดนี้
แล้วบ่ได้เอาขึ้นไปทั้งโคกแต่ว่ามันสิได้แล้วเนาะ
ปลาดุกใหญ่ตัวเดียวบ่
ปลาดุกรัสเซียน่ะ
อ๋อ
สิบ่เป็นกิโลพุ่นหว่า
อา
แต่ว่ายายเห็นมันยังเขาไงโพดจัง
<laughs>
เที่ยวสิมา
มันบ่แม่นแนวถือสะดุ้งติ
ตัวเยอะโพดเว้ยเอามาใส่ของอีกไปย่านดิ้นของเขาแตกอยู่
เออ
มันตัวเยอะโพดเว้ย
เซาถือแล้ววะทางนั้นน่ะ เออ <laughs> น้ำกำลังสิมา แม่นครับ มันรวดอยู่ในทางลาดยางเส้นนี้
โอ้ยโดดไปอีกแล้วบ้าเฒ่า
อ้าว
ตัวใหญ่ก็บ่ทันเนาะ
<laughs> ท่านตัวน้อยนี่
มันสิได้ เที่ยนเอาสะดุ้งสองเที่ยนลงเลยมื้อนี้
เอายก เอาไปคล้องหยังล่ะบัดนี้โอ้ถือตัวนะ เฮ้ยบ้านผู้ใดมานั่งเบิ่งคักแท้
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ก็นั่งเบิ่งหมู่แหละ
ได้นั่งเบิ่งก็เอาแม่นบ่
คนมักเนาะ
ซ้ำกันล่ะกับแม่เฒ่าโตน่ะ
อ้อ
เจ้านะ
<laughs> ตึกบ่ได้ก็ขี่รถไปส่องเบิ่งเด้เดี๋ยวนี้
ซื้อสะดุ้งมาแล้ว <coughs> เจ้าของมาเป็นจั่งซี้เลยแล้วเลย
<laughs>
เฝ้าแล้ว
ว่าเพื่อนกองเชียร์นี่ทนกว่าผู้ตึกอีก
นี่แหละนั่งเบิ่งเนาะ
บ่เมื่อย
คุณหอดลูกเลย
นั่งเฝ้าใช่ปะนั่งเฝ้าใช่ปะ
เอา
เอา
เดี๋ยวน้องไม่มาเฮ้ย
นี่แน่พุ่นกับมีมัน
เออเขาไปนาไปนั่นละ
พี่แดง
ไปอยู่กลางพุ่นเป็นไงเนาะไปอยู่กลางน้ำพุ่นเนาะ
ใช่ละ
โอ้ยสิเมียแล้วสิฮอดลูกแล้ว
โอ้ ได้บาทเท่าไหร่เฮ้ย บาทละสี่ห้าตัวของบาทละ
ง่ายมองมันใกล้ๆกันนะ
บาทพ่อเห็นนี่ละ
เออ
นี่ก็มองนั่นแหละถือข้างมอง
มองอันเก่ามองแย่หน่อย
อีน้อย เออ
มองเฮา
เออกับผัวเราล่ะตึกอยู่
เออจะสนุกว่ะ
เออ
ไรมันหนีอยู่
เมียเอา ปลาเมียตัว
เฮ้
นี่ก็น้อง
น้ำมันขึ้นเรื่อยๆเขาอย่างเงี้ย
เก่า เมีย
น้ำกำลังขึ้น ให้มันตกอีกไม่แรงนี่แห้งสิครับ
นี่แล้วเพียงที่เดียวกัน อย่าซื้อไหลลาดถนนก็พอเนาะ ป่านนั้นตายแท้เขา
เขากำลังมานซ้ำอันนี้
กำลังมัน
อ๋อ
ข้าวกำลังมัน
พลาดอีก คุณนะ
โอ้ปลาซิวตัวใหญ่เนาะ
จงเหล็กไว้ไว้ยายหน่อย เดี๋ยวไปขายพร้อมครับ
อ๋อ โอ้ยก็ถือดีอยู่ดอกเว้ยเนาะพอตึกเรียนอยู่
ยายเย้าเราเขาเมียหาโลแล้ว
เออ อ้าว <laughs> ซีดออก
คันแม่นนั่น
ซีดแห้งแล้วจนโค้งขามหัวเจ้าของเลย
ปลาขาวก็ถือ
ถือดีพวกเราจนคาดปลดหมดแล้ว
ลัด เนี่ยลัดไปนะเนาะ
มันแดนมันเที่ยวมันบ่อนที่หยังแต่ว่าเขา
โอ้เดี๋ยวบ่ได้เอ้าเต้นออกบัดนี้
อ๋อบาดนี่แม่นแล้ว
<laughs> เออบาดนี้ใครเนี่ย
อืม
เอ้า
เอ้าถึง <laughs> ถึงใจบ่ถือก็พ้องกัน
ไปปล่อยมันไปถ่ายตึกเอาไหมไปได้ยกดู
เออ ไปได้ยกดู
ทั้งคุณว่าถือคักว่าชันตัว
มองบ่คอนเวิร์ต
ของป้าน้อยนุชนะแล้วถือว่าถือคักว่า
ตุนุชตุนุชตึกยัน
มันกำลังเริ่ม
โอ้บาดนีปลาคอบาดนี
ตายว่า
ปลาคอบาดนี
ตัวนึงจะเศร้าตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนึงหันน้อยกว่าตัวนี้ ได้สามตัวเลยเด้
โอ้บ่ทางปลายังมัน
ปลายังเอาเสียตัวเหรอเนาะ
ปลายังคือส่งตัวใหญ่อยู่
กิน
อยู่นี่มันจะถือบ่เศร้าอยู่มันน้ำไหลวน
ปลาน้อยมาแต่ไสบาดนี้
ปลาซิวปลาซิว
อ๋อปลามาไส
อันพงน้ำพัน
ได้ตั้งหลาย
เอ้
ไปเฮ็ดกูบอกว่าบ่ไปเฮ็ดหลานเรา
ปลาซิวน้อย
ถือสะดุ้งมานี่นี่ถือตรง
ปลาตรงเอาเจ้าคือให้ตุหลอดเบิดนะ
ถือตรงอันนั้นน่ะ ที่เลยได้ตั้งหลาย
โอ้จะไปเฮ็ดหยังเนี่ย